ทางเข้า Volksparkstadion
ไหนเล่าให้เขาฟังซิมาดูอะไร เกี่ยวอะไรกับจักรยานก่อน
ไม่เกี่ยวแต่ว่ามันมีงานยิ่งใหญ่และใหญ่ยิ่ง ของเกม ที่ยิ่งใหญ่และใหญ่ยิ่ง อย่าง Dota ทู มาจัดเขาเรียกว่าเป็น The International ที่มันจะจัดทุกปี แล้วมันมาจัดที่ Hamburg พอดีไง เราก็เลยแบบว่าเออลองซื้อตั๋วแบบ ถูกๆ แบบว่า admission general admission เข้าไปเดินดูซิ
พี่ใช้คำว่าถูกๆนะคะ
แปดสิบห้ายูโร คนละ
ต่อต่อคนนะคะ ไม่ใช่สองคน
ไม่ได้ล็อกที่นั่งด้วยนะ
ต้องเข้าไปดูเองนะคะ ว่าจะเจออะไรบ้าง
เออไม่รู้ว่า ไม่รู้มันให้เข้าไป นั่งดูหรือเปล่า เขาน่าจะแข่งกันอยู่ตอนนี้
ซึ่ง แปดสิบห้า ยูโรนี้ก็ ไม่ใช่แบบ final หรือ semi-final แต่ใดๆ เพราะนั้นทะลุพุ่งไป หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อยยูโรเรียบ่ร้อยแล้วนะคะ
ใช แต่ว่าอาทิตย์มันขายหมดแล้วอ่ะ มันไม่
อืม
มันไม่มีให้เข้าละ
ไปค่ะ ไปดูกัน เกมก็ไม่ได้เล่น อินก็ไม่อิน นี่อันนี้สนามบอลนะคะ
ฮะ
สนามนี้บาร์คลีย์อารีนา
ทางขึ้นอย่างนี้ แล้วเรามีบัตร
เขาเริ่มมีความตื่นเต้นแล้วนะคะ ไปอย่างไร
เขามีซื้อของซื้อของกันด้วย
นี่นะคะ ดูเป็นเรื่องเป็นราวอยู่นะคะ ไหนได้อะไรคะคุณพี
โอ้เขามีบัตรเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
โอ้ตื่นเต้น
มีเฉพาะ Friday
เข้าได้แค่ Friday นะจ๊ะ
แล้วก็มีพินอ๋อ
ดูยิ้มยิ้มมีความสุข
นี่แล้วเราก็ใส่งึบเข้ามา
แล้วยังไงต่อ
เป็นผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วตอน มีบัตร มียศ แล้วเราก็จะเข้าไปข้างใน
อุ้ย มีน้องฟ็อกซ์มีสาวฟ็อกซ์หนึ่งสาว
แต่ว่าข้างในมี ไม่ได้แบบกระรงกระรงแบบว่าเป็นบัตรกระดงกระดาษไม่ใช่ เป็นพลาสติก ไม่รักโลก ไม่เน้น
เขาไม่ได้ทิ้งนี่เขาก็คงเก็บกันไว้
เออก็เก็บไว้ใช่
พี่เขากำลังเป็นเหยื่อ merchandise นะคะ
Thank you.
กำลังดูว่าจะซื้ออะไรได้บ้าง
มีที่รองแก้วแล้วก็ไอที่เป็นเหมือนแบบว่า ไอไออะไรวะ ที่ใส่กุพงกุญแจก็น่ารักดีอืม
จะจะน่ารักจ้ะน่ารัก
ก็ไปดูรอบๆก่อนแล้วค่อยค่อยค่อยมาซื้อ
โอเคจ้ะ
เขาน่าจะปิดงานสักประมาณหกหมายถึงว่าคนขายนะ
โอเคจ้ะเราขอซื้อน้ำอะไรได้ไหมคะ
ก็
ไอ้ว่าไอหิวน้
อืม
I'm already thinking that it's becoming a good game for Satanic to pull later in the
ว้าว
Do you guys want to know what T L's win rate is this entire competitive season?
It's bad.
I looked it, I looked it up the other day. Um, we all of all the games played, it's like eighteen percent.
Yeah.
ว้าว
That's atrocious.
<laughs> So hopefully not that hero, but honestly, if there's a team that could make it work, it would be.
Yeah, when you look at a twenty, twenty-five minute fight, it's beat together with the vision, then they're going to look strong. If at any
หน้าตามันเหมือนแมลงอ่ะมันด้วนด้วง
มันคือปลั๊กมันเป็นมังกร
อะไรก็ไม่รู้อะอลังการจัง
It's, it's a high tempo, right? So it kind of solves the issue.
กำลังจะเริ่มเกมแล้วเนี่ย
Supports can play through. I mean, I must say, I, I love both drafts. I think
I guess the one thing I would say is X G is depending on their lanes going very well, and they've
Uh, got some Lycan, they do have a lot of lockdown. Did you think you did well?
Yes, I put nine class in my fantasy with coher kills.
I would rank these teams going into it. I don't even know if X G would be in the tournament at this <laughs> point, but they are very clearly becoming the favorites. P-Vision have something to say about that. I'm very confident in Stevie going into this.
งงผ่าอะไรก็ไม่รู้
It has been a bit of a, a rough one for the troll picks.
งงมากเลย อะไรก็ไม่รู้
Satanic hunting now onto the Disruptor. They chase down this bug. X X S getting controlled off to the side by D. He's low, but they're trying to kill Satanic. X X S gets out. Can they find more? Low on mana,
ตัวหนึ่ง
Three P-Vision and X G up the hill for the Tormentor.
This is going to be Megas too much to handle as they run through X G.
ได้แล้วชนะแล้ว
A few more hits is all they need. J J
มาจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปดูอะไรก็ไม่รู้
โอ้
โอ้เขามีทีม Red Bull ด้วย
ใช่มันเป็นเสื้อทีม
อ๋อ นี่คือทีมที่ชนะในแต่ละปี
ใช่
ดูไปหนึ่งคู่แล้วนะคะ พีเขาวักวนกลับมาที่ merchandising อีกแล้วนะคะ
เขามีหมอนรองคอด้วย
อ่ามีหมอนรองคอด้วยนะคะ พีบอก อยู่ต้องใช้ด้วยเหรอ
อืม นาทีที่เปิดขวด อันนี้ที่รองแก้วมั้ง
ไม่ใช่
อืม
แก้วอะไรเล็กแค่นั้น
Stun for then the next stun to feel good. Because whoever initiates first, Ringmaster will stop and combo break, and then the Bane will have to come with the brick, or the D K will come in after. But you, you can see that V B, they're going to make sure they have multiple ways to initiate, and then uh, it's going to go okay. I kind of hope Bristleback goes for
จบ
They try and do damage, but you
And I'm going to repeat the question I asked early on in that game, Avery. What is it about B B Team? I asked that question in reference to them falling apart in some of these laning phases, but now, what is it?
The Lifestealer in the sense that this was a player we talked about a lot because yesterday Pure had a rough time. This time around, he gets the overall last pick for his team, Effie, and he delivers.
And that is something that I want to see them correct, hopefully with the good morale that this game brought. Something was going wrong.
เริ่มง่วง
It was getting countered by Snake
แล้วอ่ะเบียร์สองขวดเอ้ยสอง
Here, they just lacked damage.
แก้วแล้วอ่ะ
They did not have enough burst to follow up early on, but the Sneyking just walks that out. Here, again, they try to set up Focus Infest on an A P creep.
กี่โมงแล้ว
ทุ่มสิบห้า
They get the grip off. Guess what? Crit is there with that escape.
ก็กลับก่อนก็ได้ เพราะมันน่าจะ
As the game progressed and they wanted team fighter two, they were able to get their nullifiers up once Lifestealer hit that Radiance, once he got more items.
อีกสักพักเดี๋ยวไม่มีรถกลับ ไปเดินออกไป
กลับบ้านแล้ว
ใช
ยอมแล้ว
่ ได้ดูสามเกม
ให้กินเบียร์ตั้งหนึ่งลิตร
อืม สนุกดีเรากลับบ้านก่อนที่มันจะมืด
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวคนก็จะแห่กันออกแล้วก็แย่งกันกลับ แต่ว่าวันนี้สิ่งที่ไอเรียนรู้ก็คือ ไม่ต้องดูแม่งภาพ ไม่ต้องดูแม่งตัวละคร ดูแม่งแถบเลือดแม่งอะดูง่ายสุด เพราะแม่งอยากจะซึมซับภาพของมันจะโอปวดหัวดูไม่ได้
ใช่
ดูแถบเลือดละกัน เฮ้ อาทิตย์นี้พี่ไม่อยู่บ้าน พี่ไปทำงานที่ปารีสก็เลย เนยอยู่บ้านคนเดียว ถามว่าเอาไปปั่นจักรยานไหม ไม่จ้ะ เพราะว่ามันเริ่มเข้าสู่ autumn แล้วก็ มันไม่ได้หนาวนะ มันมันอากาศมันค่อนข้างดี แต่ว่าฝนมันตก ก็เลยอยู่บ้าน เหงาเหงา เศร้าๆ หรือเปล่า นี่นะคะ ใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว แล้วก็ อวดนิดนึง ไม่เกี่ยวอะไรกับจักรยาน แต่ฉันจะอวดจ้ะ สวนเล็กๆของเรา ซึ่ง เราจะเก็บมะเขือเทศได้แล้ว อันนี้ความจริงเราเก็บไปแล้วสองสามรอบนะ อันนี้น่าจะเป็นแบบรอบสุดท้ายก่อนที่มันจะอากาศเย็น <laughs> น้องค่อนข้างดีงาม จะมีสองพันนะคะ มีพันสีเหลืองแล้วก็พันสีแดง แล้วก็อันนี้เป็นต้นพริกนะคะ ไม่น่าจะโตแล้วแหละ เพราะว่าเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว โตไม่ทันจ้ะ แล้วเรามีอะไรกันอีก นี่โหระพา เบซิล แล้วก็มี ลองปลูกเล่นๆคือ เอ่อ มัน ส่วนน้องต้นนี้ก็คือซูกินี่ แต่ว่าน้องไม่ไหวแล้ว อันนี้มีเก็บน้องไปแล้วรอบหนึ่ง ลองปลูกเล่นๆดูเหมือนกัน เพราะไม่เคยปลูกก็ได้ผลนะคะ นี่ความจริงน้องก็มีดอกแหละ แต่น้องไม่ได้น้ำ แห้งกรอบเชียว ไม่เป็นไร เรามีมะเขือเทศ เดี๋ยวก่อนที่จะฝนตกเราเอามะเขือเทศเข้าบ้านก่อน เดี๋ยวปีหน้าเราเอาใหม่ เดี๋ยวเราปีหน้าเราลองใหม่ดูอีกรอบหนึ่ง ปีนี้เป็นการศึกษาไปก่อนว่าอะไรปลูกขึ้นกับอะไรปลูกไม่ขึ้น อะไรปลูกยาก อะไรปลูกง่าย ไปจ้ะ เราเอา tomato ของเราเข้าบ้านกันเถอะ สบายใจแล้ว อย่างน้อยก็ได้กินอย่างสองอย่างที่เราปลูก
เฮ้ย ฮัลโหล วันนี้ก็มาทำงานที่ปารีส เพราะว่ามีงานของบริษัทที่ต้องมานั่งทำ มางานอีเวนต์ อืม แล้วก็ปล่อยเนยอยู่ที่บ้านไป <laughs> ก็เดี๋ยวมาอยู่ที่ปารีสตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ก็หกวัน ส่วนวิวข้างนอกก็ไม่มีอะไร อยู่ชั้นหนึ่ง นี่ มีแค่นี้เห็นลงไปข้างล่าง จึ๊บ ไม่เห็นอะไรเลยที่บ่งบอกว่าเป็นปารีส แต่ว่าถ้าเราไปทางซ้าย ถ้าผ่าตึกนี้ไปก็จะเป็นหอไอเฟล ซึ่งเราไม่เห็นวิว E A D V
เดือนนี้เป็นเดือนที่ไม่ได้ปั่นจักรยานเลย ทำไมวันนี้เราไม่ไปปั่นนะ
ก็เนี่ย
อรัญสยาเจ็บข้อมือ ข้อมืออักเสบ อักเสบมาตั้งแต่เดือน สิงหา ไม่หายสักที
สาเหตุบอกสาเหตุ
สาเหตุเพราะว่าทำงานหนักเกินไป <laughs> สาเหตุเพราะว่า คาดคาดการณ์ว่าเป็นเพราะว่าเล่นมือถือมากเกินไป แล้วก็ นิ้วโป้งก็เลย strain พอนิ้วโป้ง strain ก็คือข้อมือ อี เอ็น ตรงข้อมือก็คือเลยอักเสบ และน้องก็คืออักเสบมาสองเดือนแล้ว แล้วเมื่อคืนก็ไม่รู้อีท่าไหน ตอนนอนก็คืออยู่ดีๆก็ถอดอีที่ใส่ข้อมือเนี่ยแหละ ตื่นมาก็เลยรู้เรื่องแผนการที่จะออกไปปั่นจักรยานวันนี้ เพราะว่าแดดออกนะคะ อากาศดีนะคะ ก็เลยล้มเลิกมันไป แล้วก็นอนกิ้งๆ เนาะ พักผ่อนตามอัธยาศัย
ได้
เดี๋ยวไปดูว่าเดือนหน้ามี activity อะไรอย่างอื่นไหม แต่เดือนนี้เราเอาแค่นี้แหละ เอาแค่งานให้รอดก่อนแล้วก็
แล้วก็วิดีโอ
แล้วก็วิดีโอทั้งหมดคือตัดให้เสร็จก่อน จ้ะ เจอกันใหม่เดือนหน้าแล้วกันเนาะ เดือนนี้เอาแค่นี้ไว้ก่อน บ๊ายบาย
กระเป๋าตังค์เลยอ่ะ
แต่เราก็จะไป
เพราะเราไม่มีทางเลือก สู้ๆเราสะทุนมาก
ตอนนี้ไม่ใช่ฝน ตอนนี้คือลูกเห็บ
ทรายก็เข้าปาก
ฉีดทิ้งกัน
ฉันหาอะไรกินดีกว่า
เอา S Work มา bike packing
ผู้ประสบภัยโสด